เปลี่ยนการเชื่อมเหล็กให้เป็นเรื่องง่ายนะครับกับตู้เชื่อม MIG STR รุ่น 650 ขนาด 5 กิโลนะครับ การใช้งานนั้นง่ายดายเลยนะครับมือใหม่มือเก่ามือสมัครเล่นช่างอาชีพก็สามารถเชื่อมได้นะครับ ตอนนี้เชื่อมกับเหล็กตะแกรงบางนะครับ เล็งแล้วก็กดเชื่อมเท่านั้นเองนะครับเชื่อมง่ายๆเลยนะครับผมกับตู้ตัวนี้ นี่นะครับเหล็กตะแกรงนะครับผมทดสอบเชื่อมเหล็กบางนะครับ บางเฉียบเลยนะครับ เชื่อมเดินแนวนะครับเล็งแล้วก็กดเท่านั้นเองนะครับง่ายดายมากเลยสุดขอบเลยครับ เก็บสายก่อนครับ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับ นี่นะครับกินเนื้อสวยเลยครับเชื่อมเหล็กกล่องนะครับ เล็งแล้วก็เชื่อมเลยนะครับสามารถเชื่อมลากได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวทะลุนะครับผมกับระบบ MIG ตัวนี้นะครับ เก็บสายกันฮะ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันครับ นี่นะครับกินเนื้อสวยเลยนะครับไม่มีทะลุทดสอบเชื่อมเหล็กกาวาไนท์นะครับผม นี่นะครับ เล็งแล้วก็กดเท่านั้นเองนะครับง่ายดายมากเลยนะครับผม เก็บสายกันฮะ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันครับ นี่นะครับผม รอยเชื่อมสวยเลยครับทดสอบระบบลวดเชื่อมนะครับเชื่อมทูบหรือเชื่อม MMA นะครับเป็นระบบที่2ของตัวตู้เชื่อม สุดขอบเหล็กเลยครับ นะครับวิธีการใช้งานนะครับแค่คุณลูกค้าไปที่หน้าตู้นะฮะ มันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับกดตรงนี้ไฟขึ้น 0.8 ก็คือเชื่อม MIG 1.0 กลับมา Leaf TIG ไม่ใช่กลับมาอีกทีเป็น MMA ก็คือเชื่อมทูบนะครับผม เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับ นี่นะครับผม กินเนื้อสวยเลยครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวสินค้ากันเลยนะครับตัวนี้เป็นของยี่ห้อ STR นะครับผมรุ่น MIG MMA 650 เชื่อม CO2 แบบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับราคาสินค้าช่วงเปิดตัวก็ไม่แพงอยู่ที่ 3,990 บาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ด้านหน้าของตัวตู้เชื่อมนะครับก็จะเป็นปุ่มปรับระบบการใช้งาน MMA ก็คือเชื่อมทูบกดมาอีกทีฟักคอ 0.8 กดมาอีกทีก็จะใช้ลวดฟักคอ 1.0 กดกลับมาเป็น Leaf TIG นะครับตรงนี้จะเป็นระบบ Leaf TIG ติ๊กเขี่ยนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับตัดออกไปเลยเพราะว่าติ๊กสกิดเชื่อมออกมาจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับถ้าคุณลูกค้าอยากจะเชื่อมติ๊กจริงๆแนะนำไปซื้อตู้ติ๊กโดยตรงจะดีกว่าครับ กดกลับมาก็ MMA นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับไฟนะครับคุณลูกค้าจะใช้กระแสไฟเท่าไหร่2ปุ่มปรับไปในทิศทางเดียวกัน ด้านล่างก็จะเป็นขั้วลบขั้วบวกตรงนี้เป็นที่ต่อสาย MIG 2เส้นนะครับสายจ่ายไฟกับสายเดินลวด สายเดินลวด MIG ของเราเป็นรุ่นถอดออกได้นะครับจะง่ายต่อการ service เวลาลวดวิ่งมาแล้วติดนะครับก็จับเข้าร่องได้นะครับผม ส่วนของแถมมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีสายเชื่อม MIG แถมให้เส้นหนึ่งสายเชื่อมธูปสายดิน มีลวดแถมให้ม้วนหนึ่งนะครับ เป็นม้วนเล็ก แปรงเคาะหน้ากากมีให้พร้อมเลยนะครับ ต่อไปมาดูด้านข้างตัวตู้เชื่อมนะครับ เปิดฝาออกมาก็จะเป็นไซส์ขนาดใหญ่ 5 กิโล ตู้ตัวนี้สามารถใส่ทั้งลวด 5 โลก็ได้ หรือว่า 1 โลก็ได้นะครับ วิธีการใส่ก็เดินลวดมาอย่างนี้นะครับผม ผ่านร่องตรงนี้นะครับ ร่องเขาจะมีเป็นเหรียญ2ด้านนะครับ 0.8 1.0 อยู่ข้างในนะครับ ใช้ลวดเท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยนะครับผม นะครับ แล้วข้อดีของตู้ 5 กิโลนะครับ ก็คือถึงราคาจะแพงกว่าตู้ 1 กิโลก็จริง แต่ว่าการใช้งานระยะยาวจะประหยัดกว่านะครับ เพราะว่ายกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าคุณลูกค้าซื้อตู้ 5 กิโล ซื้อลวดพร้อมตู้นะครับ ลวดตัวนี้เราจะขายอยู่แค่ 700 นะครับ การใช้งานจะใช้ได้นานกว่าตู้ลวด 1 กิโลนะครับ ลวด 1 โล ซึ่งจริงๆเขาจะขายกันอยู่แค่ม้วนละ 280 หรือ 300 นะครับ เปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าซื้อ 5 ม้วนก็ล่อไป 1,500 อันนี้ 700 ถ้าใช้ถึง 5 โลคุณลูกค้าจะประหยัดไปกว่า 800 เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มองหาตู้ที่ต้องการใช้งานยาวๆประหยัดประหยัดแนะนำ MIG 5 โลเลยนะครับผม ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ขอบคุณครับ